ตั้งแต่เรียน ในมหาลัยก็ตั้งปณิธานให้กับตัวเองแล้วว่าถ้าจบมาผมจะกลับมาพัฒนาที่หมู่บ้านหรือว่ามาต่อยอดอาชีพของพ่อแม่ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมจบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับคณะผลิตกรรมการเกษตรครับสาขาเกษตรเคมีครับผมปัจจุบันนี้ก็ปลูก พริกหวานทั้งหมดเลยครับ ทั้งหมดอยู่4โรงเรือนครับ อาชีพเกษตรกรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในครอบครัวแล้วก็สามารถพัฒนาเรื่องที่อยู่อาศัยอาหารการกินครับเราสามารถต่อยอดขึ้นไปได้เรื่อยๆแล้ว เรื่องที่กระทบที่สุดคือเรื่องการตลาดครับคนเข้ามาซื้อน้อยแล้วก็ออเดอร์ที่เราได้รับเนี่ยมันโดนลด ออเดอร์ลงเล็กน้อยแล้วก็ถามว่ากระทบไหมกระทบครับแต่ มันก็ไปได้เรื่อยๆครับ การทำอาชีพเกษตรกรมันต้องคิดเผื่อพรุ่งนี้เสมอครับเพราะว่า เราทำวันนี้เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผลผลิตมันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าสินค้ามันจะเป็นยังไงคือเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยไม่สามารถไปโฟกัสมันได้ว่า เราจะให้ผลผลิตมันดีมากน้อยเพียงใดครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่ ก็มีแผนที่พัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่เกิดก็คือเห็นมาตั้งแต่เกิดแล้วก็ได้ยินพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย ก็คือในหลวงรัชกาลที่9เขาเสด็จมาเนาะเขาก็มาให้ความรู้มาแจกผ้าห่มมาแจกนู่นนี่นั่นให้กับชาวบ้านในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะดีใจนะครับที่มีโครงการแบบนี้นะครับมาสนับสนุนแล้วก็มาพัฒนาอาชีพเกษตรกรให้กับพี่น้องที่อยู่บนดอยก็ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับโอกาสตรงนี้นะครับที่โครงการหลวงเข้ามาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำไฟแล้วก็เรื่องสถานที่อะไรต่างๆเรื่องความรู้องค์ประกอบอะไรต่างๆที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะครับ